จริงๆแล้ว SME ก็ไม่ได้โดดเดี่ยวเสมอไปนะคะ ก็ยังมีบริษัทใหญ่ที่ยังมองมาแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของ SME CP Seeding Social Impact นะคะ พยายามที่จะผลักดันพวกเราให้สามารถที่จะขายของไปในระดับที่มีคุณภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในประเทศสู่ห้าง Modern Trade ต่างๆ หรือว่าสามารถขายออกไปต่างประเทศในประเทศต่างๆ ที่เครือ CP เขาไปทำธุรกิจได้นะคะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบนะคะ สุวัธิดาตะวันแสงค่ะ เจ้าของแบรนด์ ฟีลเฟรช นะคะ ตอนนี้สินค้าก็จะมีกลุ่มที่เป็นเครื่องดื่มคือน้ำข้าวโพด แล้วก็จะมีตัวซีเรียลอะค่ะ ซึ่งซีเรียลตัวนี้มีความพิเศษก็คือของเราเนี่ยคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีนะคะ โดยจะใช้ข้าวกล้องงอกไรซ์เบอร์รี่มาเป็นวัตถุดิบนะคะนำมาแปรรูปเป็นซีเรียลสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กก็ทานได้ ผู้สูงอายุหรือผู้ที่รักสุขภาพ concern เรื่องน้ำหนักแบบนี้ก็ทานได้ เมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะทำให้รู้สึกอิ่มนาน แล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดไม่สวิง ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานหรือมีโรคประจำตัวก็จะทานได้ ตัวนี้จึงเป็นสินค้าที่เราเชื่อว่าจะสามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคในสมัยนี้ที่ต้องการผลิตภัณฑ์ที่ ดูแลสุขภาพแล้วก็สามารถเข้าถึงและรับประทานได้ง่าย เมื่อได้รู้จักโครงการของ CP Seeding Social Impact นะคะ คือทางเราก็ได้สมัครเข้ามาจริงๆแล้วเป็นโครงการที่ดีมาก เป็นโครงการที่สามารถที่จะสนับสนุน SME เนี่ยค่ะจากเล็กๆเลยเนี่ยเราอ่ะไม่ได้มีกำลังมากพอที่เราจะสามารถขยายตลาดไปสู่ระดับประเทศหรือระดับโลกได้ง่ายๆ ในส่วนนี้เอง CP Seeding สามารถเข้ามาช่วยเหลือเราในจุดนี้นะคะ เป็นทางเชื่อมเป็นสะพานแล้วก็เป็นตัวแทนที่จะช่วยในการสนับสนุนขายสินค้าแนะนำสินค้านอกจากในประเทศแล้วก็ยังไปได้ทั่วโลกนะคะ จริงๆ เมื่อเข้ามาสู่โครงการนี้นะคะ ก็จะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้ว SME ก็ไม่ได้โดดเดี่ยวเสมอไปนะคะ ก็ยังมีบริษัทใหญ่ที่ยังมองมาแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของ SME แล้วพยายามที่จะผลักดันพวกเราให้สามารถที่จะขายของไปในระดับที่มีคุณภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในประเทศสู่ห้าง Modern Trade ต่างๆ หรือว่าสามารถขายออกไปต่างประเทศในประเทศต่างๆ ที่เครือ CP เขาไปทำธุรกิจได้นะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเครือ CP แล้วก็ทีม CP Seeding นะคะ ที่ดูแล SME เป็นอย่างดี แล้วก็คอยสนับสนุน SME ตลอดมาค่ะ สำหรับ SME ท่านไหนนะคะที่มีความสนใจที่จะเข้าร่วมกับทาง CP Seeding นะคะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาหรือ search หาในเว็บไซต์ได้นะคะแล้วก็สมัครเข้ามาทีมงานทุกคนน่ารักค่ะแล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ SME ทุกคนนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ CP Seeding แล้วก็ช่วยกันนำสินค้าไทยขยายไปให้ได้ทั่วโลกเลยค่ะ CP Seeding Social Impact.